เติมเงินเข้า True Money Wallet ง่ายๆ ด้วยแอปธนาคารกรุงเทพ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ในวันนี้เราก็จะมาพาทุกท่านเติมเงินเข้า Wallet กัน โดยวิธีการเติมเงินเข้า Wallet นะคะ เราจะเติมผ่านแอปธนาคารกรุงเทพสำหรับใครที่มีแอปธนาคารอยู่ในเครื่องแล้วก็ให้กดแตะเข้าไปได้เลยปั๊บ แต่ว่าสำหรับใครที่ยังไม่มีนะคะ ก็เอาเอาแอปธนาคารเนี่ยไปให้ทางสาขาที่เราเปิดบัญชีธนาคารเขาทำให้นะคะ ทีนี้พอเรากดเข้ามาที่แอปพลิเคชันแล้วให้เรากดไปที่คำว่าเติมเงิน แตะไปที่คำว่าเติมเงิน จากนั้นกดใส่รหัสผ่านแอป กดใส่รหัสผ่านแอป พอเราใส่รหัสผ่านแอปแล้วนะคะ รอสักครู่ พอเราใส่รหัสผ่านแอปแล้วเราจะอยู่หน้าตาแบบนี้เนาะ ก็จะมีบริการต่างๆมากมายกันเลยทีเดียว อย่างเช่นบริการเติมเงิน True บริการเติมเงิน เอ ไอ เอส บริการเติมเงิน ดี แท็ก และอื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น My by เอ็น ที หรือว่าเติมเงิน Shopee Pay มีหมดทุกอย่างเลย อันนี้ให้เราเลื่อนขึ้นค่ะทุกคน เลื่อนขึ้น หาคำว่า True Money Wallet หาคำว่า True Money Wallet กดแตะเข้าไป ทีนี้พอเรากดแตะเข้ามานะคะ น้ำขออธิบายก่อนเลยว่าจำนวนเงินที่เราจะต้องเติมเนี่ย เราสามารถเติมได้ตั้งแต่ หนึ่งร้อย บาทถึง ห้าพัน บาทนะคะทุกคน ถ้าต่ำกว่า หนึ่งร้อย บาทเนี่ย เราจะไม่สามารถเติมเงินเข้า True Money Wallet ได้ เพราะฉะนั้นทุกคนต้องเติม หนึ่งร้อย บาทขึ้นไป หรือ หนึ่งร้อย จากนั้นนะคะ ให้เรามาสังเกตที่คำว่าเบอร์โทรศัพท์ที่ลงทะเบียนไว้กับ Wallet เบอร์โทรศัพท์ที่ลงทะเบียนไว้กับ Wallet อันนี้ให้เรากดแตะเข้าไป พอเรากดแตะเข้าไปนะคะ ให้เราใส่เบอร์โทรศัพท์ Wallet ของเรา ก็อย่างเช่น ศูนย์แปด อะไรก็ใส่ไป เนาะ โอเค จากนั้นนะคะ ก็ให้เราเลื่อนขึ้น มาใส่จำนวนเงินที่เราต้องการเติม อย่างที่น้ำบอกไปเมื่อสักครู่นะคะ ว่าจำนวนเงินต่ำสุดเติมได้ หนึ่งร้อย บาท สูงสุด ห้าพัน บาท เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใส่ หนึ่งร้อย ถ้าเราใส่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย เราจะไม่สามารถเติมเงินเข้า Wallet ได้ พอเราใส่ไปแล้วให้เรากดเลื่อนขึ้นค่ะ ถ้าคำว่าต่อไปยังไม่ขึ้นสีน้ำเงิน ถ้าคำว่าต่อไปยังไม่ขึ้นสีน้ำเงิน ให้ท่านผู้ชมกดไปที่ช่องสี่เหลี่ยมที่มีคำว่าระบุบันทึก ถ้ายังไม่ขึ้นสีน้ำเงินคำว่าต่อไป ให้ท่านผู้ชมกดมาช่องสี่เหลี่ยมที่ระบุบันทึก จากนั้นก็กดพิมพ์ และคำว่าต่อไปก็จะขึ้นเป็นสีน้ำเงินนะคะ ให้เรากดคำว่าต่อไป แล้วก็เช็คความถูกต้องจากนั้นก็กดยืนยันได้เลย เพียงเท่านี้เงินของเราก็จะเติมเข้า wallet ของเราได้แล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชม และขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ